สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 7 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ วันนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 40 นะคะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่ 40 งวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าปู่จะปล่อยให้ชุดใดเนาะค่ะคุณผู้ชม หลักร้อยของปู่กะแม่นเนาะค่ะคุณผู้ชม ปู่ให้มาสองหลักร้อยเนาะค่ะ กะมา 202 เนาะค่ะคุณผู้ชม งวดนี้มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าหลักร้อยปู่จะให้ตัวใดนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ โอ้ ปู่ ปาด
06
06 ท่านผู้ชม ปู่ดึงลอตเตอรี่ 806 306 506 506 โอ้ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะนี่
ยังอีกอยู่ ยังอีกอยู่ ยังอีก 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 ยังอีก
เออ
นั่นเด้ นั่นเด้
นั่นเด้
ละ
นี่บ่ปู่
02 มันลองเล่นเหลือ
โอ้
เหลือ 06
อันนี้ล่าง เอาปู่ดึงลอตเตอรี่ตัวนี้ท่านผู้ชม
60 นำ
แปดใบ
06 เอาผมก็ได้
ตัวเดียวเลย
ผมก็ได้ ผมเอา 106 ปู่
เมื่อก่อนก็เอา 02 ก็บักหลายก็ถือไปออกรางวัลที่
ครับ
1
เออ อันนี้ปู่ได้แปดใบ 06 ท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวจังเข้าไปชมไปฟังนำกันพี่น้องนะครับ เรา 06 ไปแล้ว
ยังแต่ 60
ยังแต่ 60
เอฟซีท่านใดสนใจ ทักหาบ่าวเฒ่าได้ ครับผม
ครับ เอาของบ่าวเฒ่าพี่น้องมีเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ท่านเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับ เมื่อกี้
ของแม่ครัว
รอปู่พอดีเพิ่นส่งรายชื่อมาเพิ่ม
ของแม่ครัวก็มาสามท่านเมื่อกี้นี่
เขียนเพิ่มให้ปู่ไปแล้ว ครับ
เดินพร
ครับผม
ของแม่ครัวเด้อค่ะ
รอเด้อพี่น้องพุ้นล่ะครับ ปู่มีญาติโยมเพิ่นมาเปิด ปู่ก็จะได้ทำพิธีให้เทียเดียวนะครับ รายชื่อนำมาไว้ที่ปู่แล้วนะครับ
เอาน้ำมาแม่หมู
จ้ะ
เอาจังใดงวดนี้ปู่
ก็เป็นตัวเก่าเนาะปฏิวัตินี่
<laughs> หลักร้อย เอฟซีถามมาหลายๆ ปู่ แม่นคักเนาะ สี่งวดแล้ว
แม่น
เด่นล่าง
ครับ
อ้าว ของเข้าบัดเป็น
แต่ว่าจะให้ล่างก่อนบ่ปู่
แม่น
ให้ชุดล่างก่อน ปู่จะให้ชุดล่างก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
ชุดล่างมันจะเป็นจังซี่
ครับ
เห็นปะ สองสูตรชนมันจะเดินต่อของมันบ่
ครับ
ส้นเท 06 02 เห็นบ่
ครับ
อันนี้ก็ 06 02 เห็นบ่
ครับผม
จะเป็นงวดที่
อันนี้สูตรนี้บ่ปูงวดเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
เอาสูตรนี้
สูตรนี้
งวดที่แล้วให้ 589 มาปูสูตรอะ
ตัวนั้นต่างหาก
ตัวนั้นต่างหาก
มันบ่เดินแล้ว เฮาถิ่มไป
ตัวนั้นไม่เดินนะครับ งวดที่ผ่านมา 589 บ่เดิน ปูจะให้สูตรใหม่ สูตรที่มันเดิน
เฮาก็ให้เน้น 2 กับ 3 เลย
ครับ
หลักหน่วย
หลักหน่วย
แม่น
ครับ
มันโค้งสุดท้ายอีหลีอีหลีมันเน้น 02 03
ครับ
มันเป็นออกบน
ครับ
ถือว่าผิด
ถือว่าผิดนะปูเนาะ
ถือว่าผิด ล่างมันต้องเป็นล่างสินะ เฮาเอาสองสูตรส้นลงสินะ
โอ้ นี่ โอ้ มาถึง 06
มันได้ 02 มันได้ตัวสูตรเก่า
ครับ
งวดก่อนมันก็ออก 66 งวดนี้เฮาเฮ็ดลงมาแล้วมันก็มาได้ตัวเก่าอยู่
ครับ
ตัวนี้ นี่มันออก 66 กันมานี่ มันมาได้ตัวเก่า มันเป็นสูตรเก่า
ครับ
เฮาก็มาใส่กับสูตรนี้
ครับปู
มันจะเดินดี เฮาส้น 24 งวดมันก็ออกทั้ง 24 งวดแล้ว
ครับปู
นะ เฮาเพิ่นว่ามันหลายตัว เฮาบ่อยากปล่อยหลายสูตรนะ
ครับผม
งวดนี้เฮาสูตรนี้
ก็แนวสูตรนี้
สูตรนี้กับสูตรนี้
ครับ
มันจะได้อยู่สองคู่
ได้อยู่สองคู่
แม่น
ครับ
คันเฮาเน้นอีหลี มันก็สิเหลืออยู่คู่เดียว นี่คือตัวนี้
06 ตัวเดียว
แม่น คันเฮาเอาหลักหน่วยมาเคลียร์
ล่างครับ 02 06 เน้นที่ 06 บ่ได้เขียนหลัก 10 หลักหน่วยให้บ่ปูงวดเนี่ย
แม่น
วิ่ง มีวิ่งบ่ปู
คันเฮาเอาวิ่งนี่มันก็สิเป็น 0 นะ
ครับ
ส่วนล่าง มันจะเด่นที่ 0
จะเด่นที่ 0
แม่น
ครับ ถ้าวิ่งวิ่ง 0 ปู
นี่มันจะเด่นที่ 0 เสีย
ครับ
มันจะเป็นหลัก 10
จะเป็นหลัก 10 ครับ
ที่ 0 หลัก 10 แต่ว่าส่วนเน้นหลักหน่วย เฮาไปเน้นบน
ครับ
มันจะเป็นบนจังซี่ นี่คือสูตรหลักร้อยนะ
เอาหลักร้อยท่านผู้ชม
ให้เบิ่งคร่าวๆเด้อนี่
ให้เบิ่งคร่าวๆ
มันจะเดินต่อว่างวดที่แล้วมันเด่นที่สองตัว
สองตัวเดียว
แม่น
สี่งวดแล้วที่ปูหลักร้อยปู
แม่น แม่น
งวดนี้ครับ เอฟซีถามเข้ามาหลายหลักร้อย
งวดเก่าให้สี่งวดห้างวดนี่ล่ะ
แม่นครับปู
นั่นล่ะ
ยังไม่หลุดเด้อพี่น้อง ยังไม่หลุด เข้าสี่งวด 821 กับมา 8 นะปูเนาะ หลักร้อย
แม่น
แล้วก็ 202 กับมา 2
นี่มันจะเป็นสองสูตร สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง
ครับ
ตัวนี้มันก็ได้ ตัวนี้ได้
ครับปู
ส่วนกันที่ 8 กับ 0 จังซี่
หลักร้อย 8 กับ 0 ด้วยครับ งวดนี้ได้สองตัว
แม่น ส่วนวิ่งตัวเดียวบน
วิ่ง 7
แม่น จะเป็นงวดที่ 20 วะ
ครับปู
วิ่ง 7 ตัวเดียว
วิ่ง 7 ตัวเดียว
งวดก่อนวิ่ง 0 ตัวเดียว
ครับปู่
มันจะเดินต่อปะ
7 ตัวเดียว
ผู้ใดจำสูตรได้ก็เฮ็ดย้อนหลังได้
นี่หลักร้อยพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อ ถามกันเข้ามาหลายหลักร้อยนะครับ ปู่ 40 8 กับ 0 งวดนี้ ถ้าวิ่งวิ่ง 7 นะครับ ชุดบนปู่ให้เลขเด่นก่อนนะครับ จับคู่รอก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
7 นี่งวดนี้มันเฮาตะวันมา 10 มาหน่วยได้นะ
ครับ
เฉพาะ 10 หน่วยตัวเดียวนะ
ครับผม
มันจะเข้า 19 งวด
ครับ
งวดที่ผ่านมาเฮาได้ 0 ตัวเดียว
ครับปู่
มันเฮาปันว่ามันสิลงล่าง เฮาเปิดไปลัด 02
ครับ
นั่นล่ะ
ขึ้นบนจอยติปู่
จะเป็นงวดที่ 20
ครับผม
มา 10 มันหน่วย แต่ว่างวดนี้ฟันหน่วยนะ ในหลัก 10 มันบ่มี 7 นะ
ครับ
คันมามันสิมาหน่วยใช่ไหม มันเป็นมาเด่น อาจจะเป็น 097 จังซี่ก็ได้
097
แม่น <laughs> มันจะได้สามตัว
เอา
097 หรือ 897 จังซี่ล่ะ
สำหรับชุดบนเนาะปู่เนาะ
แม่นๆ
หลักร้อย 8 กับ 0 ถ้าวิ่งวิ่ง 7 ได้อพี่น้องนะครับ อันนี้ชุดล่าง
อันนี้มันเป็นสูตรของมันเนี่ย
ครับ เป็นสูตร
นี่มันจะเป็นสูตรเลขวิ่ง
สูตรเลขวิ่ง
วิ่งหลักนะ
ครับ หลักร้อย 8 กับ 0
มันจะเดินต่อหรือพอเท่านี้
โอ้โห
จะเดินต่อหรือพอแค่นี้
แสดงว่าจับคู่ยังบ่ได้เลยเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าสูตรนี่สูตรเต็มของมันเนี่ยนะ มันจะเป็นงวดที่ นี่ตัวสูตรหลักหน่วยตัวนี้ เฮาเอาหกตัวนี่ ตัวที่เฮาเอามาเทียบส้นนี่ มันมีแต่หลุด ตัวนี้มันเดินต่อตลอดนี่ เดินดีตลอด มันจะเป็นงวดที่ 36
หลักหน่วยล่างบ่ปู่
แม่น หลัก 10 ล่างจะเป็นงวดที่ 31 นะ
ครับ
เข้ามาละ 30 งวดใช่ไหม
หลัก 10 ล่างนี่เน้นไปที่ 0 ติปู่
มันเฮาเลยมาเคลียร์ใส่
ครับ
นี่เนาะ มันจะเป็นงวดที่ 31 บ่ จะเดินต่อบ่
คือเต็มสูตรขึ้นในนี่เลยบ่ปู่
แม่น เต็มสูตรนี่
งวดนี้ก็ได้นี่
หลัก 10
งวดนี้ก็ได้นี่
นี่หลัก 10 นี่หลักหน่วย
ครับ
เป็นหลักมันนะ คันถามหาหลักว่า เฮาเอาแต่ตัวเน้นออกมานั่นนี่
ครับ
อันนี้คือสูตรที่สอง เฮามาเทียบเน้นนะ
ครับ เต็มสูตรท่านผู้ชมนี่ล่างอย่างเดียวนี่ครับผม แคปหน้าจอ
สามารถเอาไปเฮ็ดเบิ่งได้
นี่ครับ
เฮ็ดย้อนหลังได้ก็
เต็มสูตรล่างอย่างเดียวนะครับ
คันเป็นตาใช้ก็เอาไปใช้
10 ล่าง 457001 หน่วยล่าง 678012 นี่ครับ ชุดเต็มสูตรปู่เน้นให้คือ 02 06 ถ้าเน้นคู่เดียวคือ 06 วิ่งวิ่ง 0 นะครับ นี่ครับผม
นี่แหละ เฮาเอาตัวนี้มันกลับพร้อมนี้มันเลย มันขึ้นหลาย
ครับผม
นี่จะเป็น 3 4 12 เป็น 24 ชุดจังซี่
ครับ เอาแคปหน้าจอนี่ชุดบนท่านผู้ชม หลักร้อย
มันจะเป็น 23 ชุดนี่ล่ะ
ครับ หลักร้อย 8 กับ 0 นะครับ วิ่ง 7 นะครับผม ถ้าสามตัวปูก็ว่า 097
097 079 ไว้
079 ปูว่า
ปูว่าเนาะพี่น้อง
อันนี้ล่างครับ ล่างวิ่ง 0 สองคู่ครับ คัดออกมาให้สองคู่ 02 06 เน้นที่ 06 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ปูก็ได้ลอตเตอรี่ไว้แปดใบ บ่าวเฒ่าได้แค่ใบเดียวท่านผู้ชม
งวดที่แล้วเฮาก็เด่นที่ 02 06
ครับผม
แต่ว่าเอาแต่ลอตเตอรี่ แต่ว่าบ่ถืกลอตเตอรี่ ถืกรางวัลที่ 1
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณปูท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ตามที่บ่าวเฒ่าเพิ่นสรุปให้เนาะค่ะท่านผู้ชม แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านโชคดีรวยๆ เฮงๆ กันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ